ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ยโสธราอยู่ที่ วัดกู่พระโกนานะคะ อันนี้ก็คือจะแนะนำนะคะด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของกู่พระโกนาที่เราเข้ามาเที่ยวเนี่ย เราก็จะเจอธาตุที่ทาด้วยสีทอง นะคะ มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ อาจจะเป็นที่บรรจุของสำคัญสิ่งสำคัญหรือเกี่ยวข้องกับพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่ครูบาอาจารย์นะคะได้สร้างเอาไว้แต่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในที่ปราสาทเนี่ยเราก็จะเห็นธาตุสีทององค์นี้นะคะ สวยงามมากแล้วก็ ยิ่งใหญ่มากนั่นเองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าวัดนะคะแต่เป็นหน้าวัดสมัยเดิมๆเนาะเป็นหน้าวัดสมัยเดิมๆก็น่าจะเก็บเอาไว้นะคะ น่าจะเก็บเอาไว้ ไม่มีประวัติให้เราชมเลยว่า ตรงนี้เป็นอะไรนะคะ อ๋อ บูรณะนะคะครั้งที่หนึ่งนี่ก็จะเป็น หลวงพ่อบูรณะเจดีย์หลวงปู่ชมครั้งที่หนึ่งนะคะ เป็นเจดีย์นะคะ ก็ด้านในนะคะก็จะบรรจุเป็นพระพุทธรูปเป็น พระบรมสารีริกธาตุพระอัฐิธาตุนะคะ สิ่งสำคัญนะคะทางพระพุทธศาสนาเนาะนะคะ แล้วก็บุคคลที่ เรามีความเชื่อว่าเป็น ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ มีคุณงามความดีมีคุณูปการต่างๆนะคะ แล้วก็การสร้างแบบนี้นะคะก็ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอยู่ใน location ที่สวยงาม แต่เนื่องด้วยในสมัยนั้นนะคะ วัดก็ สถานที่ก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้เนาะนะคะแต่พอมาทุกวันนี้ก็โอเคก็สวยงามนะคะ ก็เลยนำภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เจดีย์ทองกู่พระโกนาหลวงปู่ชมนะคะ ปู่ชมหรือหลวงปู่ชื่นเนาะ ลืมละนะคะเอาภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ สวยงามก่อนที่เราจะเข้าไปปราสาทกู่พระโกนานั่นเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ